FC เรื่องเพื่อนขี้อิจฉา นาโนเป็นเด็กสาวที่อยากไว้ผมยาวมาก แต่เธอก็ทำตามเพื่อนโดยการตัด โอ้โห ทำไมฉันต้องตัดผมตามยีนั่นด้วยเนี่ย ดูสีสั้นก็สั้นไม่จะสวยเลยเนี่ย นี่เธอ ฉันไม่ชอบตัดผมเลย ทำไมเธอต้องตัด อาหารก็มันสบายออกดีนะ แต่เธอก็คิดว่าเธอเรียนเก่งอยู่เสมอ แต่ก็สู้ประธานนักเรียนคนนี้ไม่ได้ นี่ใครอะอีเมนตี้เหรอ ใช่สิ นี่มันชาเขียวนี่นา คนที่สอบได้ที่หนึ่งเป็นประจำอะสอบได้ได้ยังไงอะมันก็เรียนเก่งแล้วนะ แถมมันยังมาคุยกับรุ่นพี่ของฉันอีก นั่นไงมันคุยแล้วว่าเลยมันคุยวันนี้ไปกินข้าวกันไหมคะ โอ้กินสิ ไปกัน และฉันตัดผม มันก็ไม่เห็นจะสวยเลย และฉันอยากไว้ผมยาวซะแล้ว เธอคิดมักอยู่เสมอว่าเธออยากได้ผมยาวและอยากสวยและเด่น เธอคิดว่าเธอเก่งแต่เมื่อไหร่เธอจะสอบได้ที่หนึ่งจะได้เป็นที่เด่นของทุกคน หน้าตาของเธอไม่สวยมากเฮ้ยทำยังไงดีล่ะนะ ฉันถึงจะสวยได้ไอชาเขียวแกสวยเกินไปเหรอ แถมยังได้เป็นหัวหน้าห้องหรือว่าประธานนักเรียนอีก นี่ถ้าฉันเป็นมันนะ แต่ถ้ามันเป็นฉัน ฉันก็คงจะเยาะเย้ยมันซะแล้ว แต่ก็คงสู้ไม่ได้หรอก ฉันต้องตีสนิทกับมัน แล้วก็คิดแผน แล้วก็ถาม ว่าแต่ตอนนี้มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย ฉันยังไม่เห็นมันซะเลยอะสงสัยเดินเข้ามั้งนี่ใครอะไรกันฉันใส่ชุดผิดเหรอหรือว่าพวกเธอใส่ชุดผิดกันแน่โหฉันคงตาฝาดใส่ชุดนี้มาสินะเฮ้ยไม่ดีกว่า แล้วเย็นนั่นเมื่อไหร่จะมาเนี่ยฉันจะได้คิดแผน <laughs> ตีสนิทแล้วก็ถามวิธีแล้วแกก็จะตกเป็นเหยื่อของฉันซะได้เลย <laughs> มันอยู่ห้องไหนเนี่ยฉันนะที่ฉันจะเห็นมาไปพี่เบสไหม <gasps> รุ่นพี่ของฉันนี่นะเออพระเจ้า อ่ะ ไปกินข้าวกันไหมคะ ไม่ล่ะฉันไม่กิน อะไรกันน่ะไม่กินเหรอ นี่ไงนาโน สวัสดีจ้ะนาโน ว่าไงอยากไปกินข้าวกันไหมขอโทษด้วยนะจ๊ะ พอดีว่าฉันมีนัดกับรุ่นพี่อ่ะ นี่อะไรกันนะ นาโนเราเป็นเพื่อนกันไหม ไม่ล่ะ เดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะ เดี๋ยวก่อนสินาโน ไม่ไปกินข้าวกันเหรอ ไม่ละจ้ะ ฉันมีมินตี้ไปกินข้าวแล้ว เดี๋ยวก่อนสินาโนจะไปไหนอะ นาโนฉันจะไปอ่านหนังสือ นาโนเดี๋ยวก่อน ยังไม่ว่าง นี่อะไรกัน สินาโน ฮะพอได้กินข้าวกับรุ่นพี่ ทำมาเป็นไม่สนใจฉันละสิท่า โอ้โหเยนาโนฮะ ฉันต้องคิดแผนตีสนิทกับเธอให้ได้เลยเธออยู่ห้องหนังสือใช่ไหม ฮะ และจะได้รู้กันนะ ใครอีบิวอะบิวบิวบิวว่าไงล่ะ นี่เธอนาโนอะเขาชอบรุ่นพี่แหละ เฮ้ยฉันรู้แล้วนะเกมมากดดันให้ฉันเลย นาโนนาโน มันไปแล้วสินะ โอ้ทำมาเป็นอ่านหนังสือสินะ อวดเก่งดีจังเลยอ่ะ พี่คนละคนกันจะไม่ชอบคนนี้สักหน่อย ห้องหมอสินะ ฉันจะต้องตีสนิทกับมันก่อน <laughs> แล้วนาโนอยู่ไหนเนี่ยฉันจะหามัน มันอยู่แคลรี่ เฮ้ยแคลรี่ไปไหนอะนี่เธอสนใจเข้าชมรมฉันไหมอะ ฉันไม่สนใจเข้าชมรมเธอหรอก มีชมรมแล้ว ฉันไม่สนใจเข้าชมรมหรอก ไปห้องเรียนแต่จีนาโนมันอยู่ไหนเนี่ย เอ้ย นี่ก็8มองแล้ว9ต่างหากไม่ใช่8ฉันต้องเขียนแผนนี่เขียนเขียนเขียนฉันต้องหาตัวเฮ้ยเนี่ยยีนาโน จะไปไหนเนี่ย ต้องตีสนิทกับยีนาโนไว้ เอ้ยแอบแต่กันแอบดู พวกเราเรียนแล้ว นาโน นี่ถามหาใครกดจะโครกนาโน นาโน สวัส ดีจ้าเธอ ฉันอยู่ทางนี้ รู้แล้วเธอไม่ไปเรียนเหรอ ว่าแต่เย็นเนี่ยทำอะไรกันเปล่า ทำอะไรก็ได้นะจ๊ะ ไปเรียนกันแล้วกัน โอ้โห 10 โมงแล้วสินะ นี่นาโน นาโน เดี๋ยวก่อนสิ เรามาคุยกันก่อนนะ นี่นาโน นี่นาโน เราไปกินข้าวกันไหม กินสิ ผ่านไปหนึ่งวัน นาโนมานี่ก่อน เร็วพวกเรา นาโนจะไปไหนเนี่ย <laughs> โอ้ยเธอทำอะไรของเธอเนี่ย นาโนฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอ เดี๋ยวก่อนสิ <laughs> ฉันจะทำให้เธอเนี่ยนะ ต้องความให้ได้เลยชื่อมานี่ เธอทำอะไรของเธอเนี่ย นี่สินะ <laughs> มีเข็มซะด้วย นี่นาโนแกได้ตายแน่ ฉันจะฉีดยาสลบใส่แก เข้าใจไหมนาโน เฮ้ยเธอจะทำอะไรฉัน ทำอะไรก็ได้แล้วยาสลบอันไหนเนี่ย อันนี้สินะยาสลบ เอ้ยเธอทำอะไรฉันปล่อยฉันเฮ้ย อะไรอ่ะพาฉันมาที่นี่ทำไม นี่นาโนจะขังแกไว้ในนี้ เดี๋ยวสิ ปล่อยฉันออกไป ฉันยังไม่ฉีดยาใส่แกหรอกแน่ยินาโน อะไรเหรอ นี่เธอรู้ไหม ฉัน อยากสวยแกมีอะไรให้ฉันอยากสวย ได้โปรดปล่อยฉันออกไปเถอะ บอกไงว่าฉันอยากสวย นี่ โอ๊ยทำอะไรฉันเนี่ย ไม่ได้อย่าเข้ามา ไป ไปฉันออกไป ไป อย่ามายุ่งกับฉัน เดี๋ยวก็แค่แดงดิกมีสิทธิ์นะ <laughs> ไม่ยอมปล่อยแกไปง่ายๆหรอก เดนาโนหวังว่าอย่าออกไปเลย ฉันต้องทำศัลยกรรมให้ได้ เช้าวันต่อมา <laughs> ในที่สุดฉันก็ทำศัลยกรรมแบบแก นี่นานเนาะเอ้ยไม่ใช่ ชาเขียวชื่อแก คิดเลยว่าฉันจะปล่อยแกออกไป <laughs> เดี๋ยวตอนบ่ายๆฉันมาดูเธอนะยินาโน <laughs> สะใจจริงๆเฮ้ยชื่ออะไรเนี่ยนาโน ชาเขียวตั้งหาก เฮ้ยพวกเรานั่นใครอะใส่ชุดสีชมพูสวยจังเลยเฮ้ยใครอะเธอ เฮ้ยนั่นมันใครอะทรงผมเหมือน พี่ชาเขียวเลยอะที่สอบได้ที่หนึ่งอะ เฮ้ยเธอนั่นใครอะ ใช่นาโนไปไหนไปดีกว่าไปดีกว่า <laughs> ทุกคนไม่มีใครจำฉันได้เลยสินะ บน ไม่ว่าง ไหนอะไรไม่ว่างกัน มันจะมี ครูคะวันนี้มีสอบเหรอคะใช่จ้ะนักเรียนวันนี้มีสอบ โอ้ยเธอหักเงินฉันทำไมก็แกเนี่ยนะไม่รักฉันไงล่ะ อ้าว โหฉันมาโรงเรียนคนเยอะขนาดนี้ใช่เหรอ เออดูดิ เรานั้นใช่ใคร <laughs> ฉันเปลี่ยนชื่อใหม่ละกันฉันจะชื่อว่าชมพู่ <laughs> โอ้ยพวกเราน่ะนักเรียนใหม่เหรอน่ะ ใคร ใช่จ้ะฉันชื่อ จ้า ยายเข้ามาแทนใครคนเก่ายังไงล่ะ โอ้โหเมื่อฉันได้ผมทรงนี้และฉันก็มีความสุขจริงๆยายชาเขียวแกก็ตกอับไปอยู่ในที่ที่นั้นของแกเถอะ <laughs> ฉันแล้วเนี่ยนะสะใจเกินที่ฉันเกินมาคนสวยไปดูมันสักหน่อยดีกว่าก็จะมาถึงบ้าน มาเลย ไหนล่ะแก <laughs> เฮ้ยทำอะไรอ่ะปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้นะฉันไม่อยากมาที่นี่แล้ว โอ๊ยเจ็บ <laughs> ไม่เลยอย่าทำฉันออกไป นี่แน่แกจะได้เห็นความโหดของฉัน ไม่นะอย่าทำอย่าเข้ามาแก อย่าเข้ามานะอย่า โอ๊ยเจ็บ อย่าเข้ามาเลย อย่าออกไปออกไป <laughs> ขี้กลัวจังเลยชาเขียว ฉันไม่ใช่เพื่อนของแก อะไรแต่ที่เราคุยกันมาตั้งหลายปีไหนใช่นั้น แกอยู่ดีๆนะไม่ ออกไป อย่ามาหาฉันออกไป แกจำไม่ได้เลยเหรอไม่ไอ้ เธอทำกับฉันทำไมฉันก็ให้เธอสวยแล้วนะ อะไรของแกอยู่เดี๋ยวนี้นะ เอ้ยอย่าแล้วอย่า เห็นความโหดเหี้ยมของฉันยังไงเลย ออกไป จะไหนเหรอ โอ๊ยได้ เบอร์นี่ ไปดีกว่า เดี๋ยวก่อนเบอร์นี่ เบอร์นี่ว่าไงหรอฉันยังไม่ว่าง หน่อยพวกแกไม่ว่างกันเหรอ เฮ้ยพวกเรา อะไร อาบน้ำซะหน่อยดีกว่า โอ้ย ฉันเนี่ยนะ จะนึกอะไรดีๆออกแหละในการฆ่ามันครั้งนี้ ใช้มีดเนี่ยแหละเสียบตูดมัน พันนี่มา โอ้ทำอะไรที่นี่เหรอ ทำอะไรก็ได้แล้วเธอมาทำอะไรล่ะ อ๋อ ฉันมาสงบสติอารมณ์ซะหน่อยอ่ะ ฉันก็มายืนเล่นแถวๆนี้ละจ้ะ ไปกันนะ อ๋อเหรอ ใช่จ้ะ เฮ้ยเวียนหัวจังเลย <laughs> ฉันก็จะฆ่าแกหนักชาเขียว มาเลยจ้าชาเขียวเพื่อนรักของฉัน <laughs> ได้โปรดปล่อยฉันออกไป อย่ามายุ่งกับฉัน อย่า อย่ายุ่ง นี่ไงฉันก็จะฆ่าแกนี่แหละ ไม่นะอย่ามา แกมันอ่อนจริงๆเลยนะ ยีนางชาเขียว <laughs> ไปไกลๆมีด ไม่มีใครรู้ได้ ชาเขียวฉันจะฝังแกแล้วกันนะแรกฉันต้องไปล้างเนื้อล้างตัวซะก่อน เพราะแกมันเหม็นสาบ โหก็จะเดินมาถึงได้สักทีหนึ่ง ฉันก็จะเอาแกนี่แหละไปฝังตายซะเถอะ ไม่นะ เฮ้ยแกยังไม่ตายอีกเหรอยายนางชาเขียวโง่ โอ้ย โอ้ยหรอจ๊ะ ไม่นานเธอก็จะตายแล้วแหละ นี่แน่ขุด นางชาเขียว โง่ชะมัดเลยแฮะโอ้ยดินนี่ แกนอนอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ <laughs> นอนอยู่ตรงนี้เถอะนะเธอจ๋า จะขูดแกลงไปชึบ แค่นี้แกก็ถูกฝังตายอยู่ในนี้ชัดเถอะ ช่วยด้วย อะไรอ่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้ยังท้องฟ้ายังใสๆเลย แกทำฉันต้องตายเสียงอะไรเนี่ยทำไมมันเป็นตอนทุ่มนึงล่ะ อะไรอ่ะ อะไรเสียงอะไรเสียงอะไร ฮะ เธออย่าคิดเลยเธอจะรอดออกไป เอ้ย ชมพู่ เธอได้ตายลง